ช่อง SGOT LAND ที่ไม่ใช่สกอตแลนด์ ชอบ Backroom Dream Core Liminal Space West Core ชอบอัดเกม รีวิวท่องเที่ยว รีวิวกิน และอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ช่อง SGOT LAND ที่ไม่ใช่สกอตแลนด์
อุ้ยอุ้ยอึบอึบอึบโอ้โห ทุกคนบ่คิดบ่ฝันเลยว่าเราจะเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยก็คือเราตกบันไดครับทุกคนโอ้โห การตกบันไดครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าเฮ็ดให้ขาเราเกือบสิหักแต่ก็บ่หักครับทุกคน <laughs> ซึ่งขาเราเนี่ยมีอาการพลิกเล็กน้อยนะฮะทุกคนนะ แล้วก็มีความเป็นแบบว่า เหมือนเราสิย่างบ่ค่อยได้100%เท่าไหร่นะทุกคนนะในครั้งนี้ครับก็เลยได้ใช้ไม้ดามขานะทุกคนนะไม้ดามแขนเพื่อที่สิพยุงตัวเราให้แบบเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้โดยอัตโนมัติครับซึ่งต้องบอกว่าโคตรทรมานเลยครับผมเบิ่งอาเจิบอาเจิบอาเจิบโอ้โห ดูแบบไม่มีบุคลิกเลยการเดินแบบนี้นะฮะเอาเป็นว่าครับในแบบนี้ครับเขาจะให้ทุกคนไปข้ามถนนกันครับเบิ่งใจคนเลยดีกว่าคนสิจอดรถให้เฮาข้ามถนนไปบ่นะทุกคนนะเอาละมาลุยกันเลยเขาบอกให้เราไปที่ป่านะฮะวาย จะเห็นไปป่าสันติเฮ็ดเค อุ้ยมาราชทีตรงนี้ครับเป็นป่าที่ใหญ่ที่สุดนะทุกคนนะซึ่งมีความเป็นแบบต้นไม้กระจัดกระจายเต็มไปบริเวณรอบนี้ครับถึงแม้จะมีความเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ครับทุกคนแต่ก็ยังมีถนนเอ้ย ทุกคนบักเกิดบักมีอาการเน็ตของเราช้านิดหน่อยนะฮะทุกคน <laughs> ซึ่งตรงบริเวณนี้ครับเป็นถนนหลวงที่ตัดผ่านป่านะทุกคนนะบ่ต้องย้านเด้อเพราะสิน่ากลัวครับทุกคนเพราะว่าหม้องนี้น่ะมันมีรถแล่นไปแล่นมาอยู่เป็นประจำครับ ไหนนายลองทดลองดูซิว่าจะมีคนจอดให้นายหรือเปล่าในเมื่อนายขาหักแล้ว โอเคงั้นเราจะลองดู เห็นขึ้นชื่อว่าทางม้าลายจังไดก็ต้องมีคนจอดปะแม่นบ่ แม่นบ่โอ้โห นี่มันประเทศไทยหรือญี่ปุ่นเนี่ยทำไมไม่จอดให้คนข้ามเดินทางม้าลาย ลองสักรอบหนึ่งโอ้โหตำอีกแล้ว <laughs> มึงไม่เห็นคนหรือไง ครั้งนี้จะมองขวานะฮะทุกคนถือรอดปลอดภัยเอาเงินด้วยชวาบได้ไปแล้วหนึ่งนะฮะตอนนี้มีเบิร์ด106 บาทครับทุกคนเอาละจากนั้นครับทุกคนเขาต้องมองซ้ายครับทุกคนจะมองซ้ายเขามองขวาครับโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยถ้าเราเกิดอุบัติเหตุอีกรอบรถโรงพยาบาลคงต้องจอดรับเราแน่ๆนี่ไงรถโรงพยาบาล ไปแล้วนะฮะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่าข้างหน้าจะมีคนเกิดเหตุนะเนี่ยต้องรีบไปช่วยแล้ว อย่างนั้นเหรอ อย่างนั้นละฮะเราวิธีการที่จะหยุดรถนะฮะก็คือกดตรงนี้หรือเปล่าอ๋อนี่ไง รถฝั่งนี้ก็จะหยุดครับทุกคน ดีดี คันเฮาบ่เหยียบรถก็มาคือเก่าครับเป็นบ่ เอาเชี่ยโอ้โหตัวตำรวจบ้า เฮาจะต้องเฮ็ดยังไงอะทุกคน หรือว่าต้องเล่นกันสองคนหรือเปล่า โอเคครับ รู้สึกว่าเขาจะให้เฮาต้องหาก้อนหินหรืออีหยังก็ตามมาคั่นไว้หม้องนี้แม่นบ่ กดได้บ่หม้องนี้ บ่น่ากดได้ครับผม คนนี้มันบอกว่าหยัง อันนี้บ่รู้ว่า แต่ว่าที่แน่ๆคือเฮาสิข้ามไปยังไง ในเมื่อรถตำรวจมันมาเป็นสายติดต่อกันขนาดนี้ครับผม ไป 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 ชึบ โอ้โห ทุกคนข้ามมาได้ครับผม แต่ประเด็นยามกลับมันสิกลับจั่งใดล่ะบัดนี้ ชิบหายแล้ว และอะไรอะข้างหน้า เอ้ย โอ้โห ถึงแม้จะผ่านถนนเส้นสุดท้ายมาได้ แต่เราก็เข้าจุดเซฟนะเฟ้ย โอเค เอาละครับทุกคน เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆครับ ตรงบริเวณนี้ครับทุกคน มีเงินเยอะมากๆเลยครับผม ฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะเจ็บขาแค่ไหน เราก็จะมุ่งหน้าไปข้างหน้าให้มันผ่านไปให้ได้นะทุกคนนะ โอเค ขณะนี้ครับ เพิ่มความยากมาแล้วครับผม ก็คือเพิ่มถนนมาสองเลนครับ เอาแล้วบาดที่นี่ เฮ้ย ฉันรู้สึกว่าข้างหน้าเราจะมีคนพิการนะ หยุดให้มันดีกว่าไหม ไม่ต้องหยุดแม่งละ ไปเลย เราจะรีบ เรารีบ เรามีธุระ โอ้โห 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 ไม่สงสารคนพิการมาหรือไง ไม่สงสารคนเจ็บคนป่วยหรือไง <laughs> อันนี้บ่ใช่ว่าพิการครับทุกคน เป็นเหมือนแบบร่างกายอ่อนแรงนะทุกคนนะ เอาละ ตรงนี้ครับ รู้สึกว่ามีถนนสวนเลนกันครับทุกคน ชวาบ โอ้โห เฮาผ่านแบบหวุดหวิด แต่ก็บ่รอดคือเก่าครับผม ดังนั้นในการที่สิผ่านบ่องถนนเลนนี่ครับ เฮาต้องเบิ่งซ้ายเบิ่งขวา จังหวะนี้ครับ ไปเลยครับผม ยู้ ขึ้นชื่อว่าป่าทุกคน ต้องฟ้าวออกจากหม่องนี้ก่อนยามมื้อคืนนะ บ่งั้นแล้วก็น่ากลัวแท้ๆครับผม ยามมื้อคืนบ่แม่นว่ามีรถเด้ มืดมิดไปเบิดเลย รถก็ว่างๆ ถนนก็โล่งๆครับทุกคน ไผสิไปอยู่ ฟ้าวไปกันดีกว่าครับผม ตรงนี้ครับเป็นโซนใหม่ครับผม จากนั้นครับทุกคน เฮาสิมาทำการไต่ขึ้นไปหม่องนี้ครับ เฮ้ย รู้สึกว่า ช่วยด้วย เราตกลาวานะ โอ้ไม่ แล้วทำไมถึงไปตกลาวาล่ะ ไปตกอีท่าไหนได้ ฉันเดินเหมือนนายแหละ แต่ฉันเดินลื่นน่ะ โอ้โห ใครจะไปช่วยแกได้ล่ะเนี่ย งั้นขอให้รอดปลอดภัยแล้วกัน เดี๋ยวจะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย โอเค จังหวะนี้นะฮะทุกคน เฮาโดดได้บ่ โดดได้ครับผม โอเค นึกว่าสิโดดบ่ได้ครับ รู้สึกว่าแมปนี้ครับ เป็นการออปปี้พร้อมนะทุกคนนะ ออปปี้ในขณะที่คุณยังเป็นคนพิการ โอ้โห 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 เกือบ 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 จังหวะนี้ครับ ต้องผ่านค้อนปอนไปก่อนครับผม อะชวาบ โอเค เรียบร้อย ข้างหน้าเฮาอีหยังน่ะ เฮ้ย ทุกคน โอ้โห จุดเสียเวลา แล้วจุดใดจะถูกนะ จุดนี้ถูกนะทุกคนนะ โอเค ผมบ่มั่นใจว่าตรงไหนจะถูกนะทุกคนนะ แต่ที่แน่ๆคือเฮาข้ามไปก่อนเลยหม่องนี้ โอ้โห ตรงนี้บ่ถืกครับผม นี่ล่ะคือจุดที่เสียเวลาที่ผมบ่มัก บ่มักเลย มันแบบ คันเฮากระโดดข้ามหม่องหนึ่ง แทนที่มันสิถืกให้เฮาจักสองสามอัน นี่เล่นบ่ถืกสองอันน่ะ แล้วเฮาได้เริ่มต้นใหม่เบิดล่ะทุกคน คือเป็นข้อเสียมากเลย แต่ว่าก็มีทุกแมปนะทุกคนนะ เอาละครับทุกคน มา ข้ามมาอีกโซนหนึ่งนะฮะ รู้สึกว่า โอ้โห ฝั่งนี้ถนนเลนเยอะมากแม่ สามเลนช่ำๆ แล้วยังไง ยังไง ยังไง หลบหลีกแบบสกูบี้ดูอะชึบ โอ้โห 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 ไม่คิดว่าฝันจะผ่านมาได้เลยเนี่ยทุกคน บ่คิดบ่ฝันเลยว่าเฮาสิผ่านมาได้ เพราะว่าเฮาสูงไง เอาละครับทุกคน จังหวะนี้ครับ รถมันสิมาฝั่งนี้ครับผม โอ้โห มันจะมาพร้อมกันทำไมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มีคนตายกลางถนน เรียกรถพยาบาลเร็ว ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะเรียกทันละ ตายแล้วนั่นน่ะ ปากหมาหรือไง เราจะไม่ได้ตายซะหน่อย นี่ รีสตาร์ทมาได้นะฮะ โอ้ย ทุกคน คนชน รถชนตายต่อหน้าเลย โอ้ย ฉันจะข้ามไปยังไงดีล่ะเนี่ย ฉันกลัวมากเลยค่ะ กระโดด โอ้โห นี่ขนาดเดินไม่ได้นะ กระโดดฉ่ำเลยนะแม่สาวน้อย แหงสิคะ สภาพแบบนี้ฉันกลัวมากเลยค่ะ เอาละ เลนต่อมา เราต้องมองทางซ้ายนะคะ ไปยังไงดีก่อน ไปยังไงดีก่อน นี่ แบบนี้ เออ เลิศ เออ เลิศ เออ เลิศ โอ้โห เสียเอ้ย แค่โดนท้ายรถก็ตายครับผม อ้าย มันจะรอดยังไง ไป โอ้โห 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 ทุกคนตายเหมือนเดิมอะทุกคน เอาจริงยากอยู่นะทุกคน ยาก ยากอยู่ เอาฝากไว้ตรงนี้ โอ้โห ว่าหนาผ่านนะทุกคนนะ นี่ไม่คิดจะสร้างทางม้าลายให้เราข้ามหรือยังไง ถึงจะว่าไปอย่างนะ สร้างทางม้าลายมันก็เหมือนไม่ได้สร้าง เพราะว่ายังไงพวกบ้านี่ก็ไม่จอดที ประเทศไทย โอเค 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 โย โย เฮือ ทำยังไงถึงจะข้ามตรงนี้ไปได้ เฮาต้องเบิ่งกะดีๆ นี่ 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 เอ้ย เลิศ เอาละ จังหวะนี้ครับ อันนี้ง่ายมากครับผม บ่ต้องย้านเลย เอาละ รู้สึกว่าตรงนี้จะมีความเป็นเล็กเป็นน้อยนะฮะทุกคน ถนนเลนเดียว แต่เราก็ผ่านมาได้เหมือนเดิม เย้ โอ้ ระหว่างทางมีเห็ดด้วยนะเนี่ย ขอกินได้สักไหมทุกคน ขอกินสักนิดนึง เผื่อหิว ปฏิภากินเห็ดตายเบื่อตายอีกแล้ว โอเค มาเล่นนี้ต่อไปครับผม รู้สึกว่ารถพยาบาลสิมาฉ่ำซะเหลือเกิน เฮ้ย ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นข้างหน้ามันไปเกิดที่ไหน ทำไมรถพยาบาลมาแต่ละคันเยอะมาก สงสัยจะเกิดเคสหนักนะทุกคนนะ เอาจริง เรียกรถพยาบาลมาฉ่ำๆเลย โอเค เฮาเริ่มต้นผีใหม่เลยว่ะ ครับ ทางที่ดี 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 เอ้ย โอ้โห โอ้โห หลบหลีกแบบปูดปีด อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โห ทุกคน อันนี้อันตรายมาก เวลาเฮาย่างปุ๊บ มันมีความเป็นแบบหายไป เฮาต้องฟ้าวย่างระบาดที่นี่ คืนเฮาเล่นลีลาแล้วบอกเลย ตกลงไปข้างล่าง บ่รู้ข้างล่างมันอีหยังกันแน่ น่ากลัวมากเลย ฟ้าวเข้าไปกันดีกว่า ฟ้าวขึ้นฝั่งเลย ชึบ นี่ไงทุกคน เห็นรถไหม นี่รถมารับของเรา เย้ ยูฮู สุดยอดทุกคน เฮาได้เงินไปทั้งเบิด 250 รวมกับ 108 ว่าอันนี้กลายเป็น 437 แล้ว โอ้ย โอ้ย กว่าจะผ่านหม่องป่านั้นมาได้ครับผม ถึงแม้เฮาสิขาหัก แต่ว่าเฮาก็อยากมาสวนสนุกสักครั้งหนึ่งทุกคน ว้าว หลังจากที่เฮาขึ้นรถแท็กซี่มาครับ บอกให้มันมาส่งอยู่ที่สวนสนุกแห่งนี้ครับทุกคน ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางป่าอีกแล้ว นี่ว่าพ้นเรื่องป่าอีกแล้วนะทุกคนนะ โอ้โห ข้อยอยากเจอเมืองสักครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไร ที่นี่มันสวนสนุก ถึงแม้จะขาหักแต่เราก็จะไปเหมือนเดิม ไปเหมือนเดิม ว้ายตายแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ที่นี่คือสวนสัตว์แล้วก็สวนสนุกนะคะ ว้าย คุณเป็นอะไรมาคะนั่นน่ะ พอดีขาแพลงเล็กน้อยนะ โอ้ ตายจริง ขอให้หายไวนะคะ ขอให้สนุกกับการเล่นในครั้งนี้ค่ะ เชิญค่ะ โอเค เอาละครับทุกคน ก่อนที่เฮาจะจากกันไปในคลิปนี้ เฮาจะพาทุกคนมาลองเล่นด่านนี้กันเลยดีกว่า เบิ่งทรงน่าจะง่ายๆนะทุกคนนะ จะรออะไรล่ะ ไปลุยกันเลย ยาวๆๆ ถึงเราจะขาหักแต่เราก็เล่นได้นะเว้ย อุ้ย ทุกคนมีขนมป๊อปคอร์นพร้อม โอ้โห ถ้าโดนทีนี่บอกเลย ทั้งอิ่ม ทั้งอร่อย แล้วก็เจ็บจุกนะฮะทุกคน ชึบ โอ้โห ไม่โดน ไม่โดน จากนั้นครับผม เราจะมาเจอกับลูกหนามอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคน แล้วก็รอดพ้นมาได้เหมือนเดิม มาเจอกับขนมป๊อปคอร์น ป๊อปใจ รู้สึกว่ามันจะมาเร็วนะเนี่ย เชิบ เฮ้ย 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 ทุกคนเกือบตาย ระหว่างทางทุกคน มีหม่องปาเป้าพร้อมครับทุกคน คันไผยิงลูกโป่งหรือยิงปาเป้าได้โดนหม่องป๊อปคอร์นครับ ก็จะได้ป๊อปคอร์นนั้นไป แต่ว่าคันมันโดนแล้วป๊อปคอร์นมันหล่นลงดิน ไผจะไปกินต่อล่ะ เอา <laughs> ไม่กินนะเว้ย เอาละ จังหวะนี้ครับทุกคน เข้าไปในสวนสัตว์กันเลย ว้าว นี่มันเครื่องเล่นอะไรเนี่ย ดูสีสันสดใสซะจริง คือเฮาสู้ชีวิตมากเลยครับผม เจิบ เจิบ โอ้โห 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 ทุกคน ยากอยู่ ยากอยู่ ด่านนี้ยากอยู่ เฮาสิต้องเบิ่งจั่งใดจั่งสิรอดพ้นครับทุกคน เดี๋ยวนะ โอ้โห ตาย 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 คือสู้นิดเดียวบ่ได้ครับผม เฮ้ย ข้างเทิงมีคนพร้อม ฮ่าฮ่า ดูมัน ดูมัน ถึงแม้มันจะขาหัก แต่มันก็ยังมีความกล้า แล้วก็สู้ชีวิตมากที่มันฝ่าฟันมาถึงบริเวณนี้ได้ พวกเราดูมันนะ มันจะผ่านหรือเปล่า พ่อครับ ผมอยากเป็นเหมือนไอ้นั่นจังเลย จะบ้าแล้วลูก จะไปขาพลิกขาแพลงเหมือนมันยังไง มีครบ 32 ประการแล้วไม่ใช่หรือ โอเค โอเค ชึบ ชึบ โอ้ย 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 ระวัง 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 ลูกบอลไปละ จึ๊บ เบิ่งทรงสิง่าย แต่ว่าพอได้มาเล่นอีหลี ลงเล่นอีหลีบ่ง่ายเด้อจ้า ชึบ แบบนี้ โอ้โห รอดแล้วนะ รอดแล้วนะ ก็รอดแล้วนะ ชึบ อีกนิดเดียว โอ้โห เชี่ย ดู ข้างหน้า อีกนิดเดียวว่ะ ฮึบ ฮึบเฮ้ยรอดไปได้ครับผม เอาละข้ามตรงนี้ไป อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ ต้องเหยียบหมวกสีเขียวอย่างนั้นเห็นบ่ เฮ้ย จะบ้าทุกคน อย่าไปเหยียบสีดำนะเฟ้ย สีดำคือเหยียบไม่ได้ เหยียบแล้วมันลงลาวา ฉะนั้น ดูมันจะรอดหรือเปล่า ฉันตั้งใจดูมันแบบไม่กระพริบตาเลยนะ <laughs> นี่พวกนายโรคจิตหรือเปล่าเนี่ย ฉันแค่มาเที่ยว แล้วจู่ๆฉันมาอยู่ในการแสดงโชว์อะไรบ้าบออะไรเนี่ย นี่อะไรอ่ะ สปริงเหรอ โอ้โห โอ้ย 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 ทุกคน เอาละ แต่ว่านี่ครับทุกคน อันนี้คือเลเซอร์ ผมคิดว่าบ่น่าโดนได้นะทุกคนนะ กระโดดดีกว่าเพื่อความปลอดภัยครับผม <laughs> ชึบ โอ้ย อยู่สูงมากเลยเนี่ย ชึบ นี่ ข้ามมาเลยครับผม แต่ว่าก็เสียดายเงินอยู่นะ นี่ เอาเงินก่อนครับผม ชึบ โอเค จากจังหวะนี้ครับ โอ้โห เขาต้องโดดตรงนี้สิ จะบ้า เชี่ย แล้วดูเงิน 4 เหรียญก็มีค่า แต่ว่าเอาไม่ได้ ถึงแม้จะเอาไม่ได้ แต่ตัวนี้ก็มีเหรียญนะเว้ย แบบนี้